สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ยินดีฮับชมช่องของ น้อง พาโชคเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า อูปลาขาวน้อยใส่ผักขะแยง ส้มใบมะขามอ่อน ต้มปลาดุกนาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคน มา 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 บ่ายข้าวฮ้อนๆ เด้อ กินได้ได้พี่น้อง มาเด้อ เบิดสุผู้สุคนมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
เฮ้ย ขี้เกียจ มันสิแล่นไปหาเลย
น้อย
มันไปแล้ว มันกินจะบ่ได้ดอกโตโซอีหยัง
ย่านนี้ยังขี้เกียจ
ขี้เกียจเนาะ
โอ้ย ขี้เกียจหน่อย
เฮาให้มันกินเหรอ
บ่กินบ่กินมา
กินก่อน
หืม
มันอยากบันไดกินก่อน
8 โมงกว่าแล้วเด้
ไปพ่อใหญ่บ่
มากินหน่อย กินยา กินยา
มันน่ะโตแข็งเลย เอาแต่ตู้เย็นแหละ
เอาโทรศัพท์เลือกไป นี่ละ เอาทางก่อน บาดนี้ปลาลุงไหม
ไปลุง
กินข้าวมันโชคสิได้เด้อ
มาแม่เนี่ย
โชคนะ หาโชคคนงามบ่
เอามาต้นน้ำมานี่
กินข้าวมันโชคคนงามเด้อ บ่งามบ่
เฮ้
หืม บ่งาม
โชคขี้ร้ายเหรอ
ข้าวมันโชคสิได้เด้อ ปลาลุงเด้อ
อืม
โชคมาตัว
มากินปุ๊บ โชคคนสวย มากิน มากิน
เอาเบิ่งโทรศัพท์
ยังดัง
แม่วันนี้ไปลูกแปะเลยบ่
อืม
เอาอะไรมาคือบ่ไปเลย
อืม
กินตัวมันไปใส่เลย
ไปละ
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
โอ้ย แบบเมื่อก่อนแบบเงินตัวเองมีแต่กับโกะ เต็ม น้ำมันนี่พยายามขี้เกียจ
เดี๋ยวนี้มันนานมันกับโกะ แล้วเดี๋ยวนี้จะไปไหน
เห็นมันห่าง
ตอนนั้นมันเหาะเนาะ
อ่อนอ่อนอันน้องอาจารย์อย่างเงี้ยกี่เดือน
เดือนก็ลงดำนา
จะเป็นเว้ย อ่อน อย่างกับบางอย่างจนบ่ลง
เอากินลูก
แม่เบิ้งนี่เขาเด็กเขาด้านใน ได้ใช่ไหม
มาไปเห็นขีบคนไทยอ่ะ ยายไอหนึ่งขับรถไปเหยียบคน พอได้ ติดคาที แล้วห้องทรมานกระดูกหัก เป็นเงินของเสียงกระดูกหัก คนไทยน่ะก็ย่างเซ่อไปซอยตั้งแต่ขี่อยู่แล้วอะ พวกส้นนะกะ คือปกติก็สิเห็นแต่ขับรถมา
แม่ก็ยังคือขนมนี่ขนมมัน
ไปไหว้ศพแล้วก็ไปเลย ไปว่าอ๋อ อันนี้วัย60ปลาย แล้วหนัง
ลำบาก
แล้วอย่างบ่อยากละ เป็นคนขอทานเยอะละ แล้วหนังดูปกติสิเห็นแต่ขับรถหนีไปค่ะ มันก็อยู่ไกล แนมไปก็เห็น ไปเหยียบกลางโตไปเลย คนแถวนั้นบ่ได้ตกใจอิหยังเลย ย่างเบิ่งซื่อ
คือบอกไปใกล้เนาะคนบอก แผ่นแต่ มองเอาไปมาตัด
เขาอยากเป็นโสดนะ
โอ้ สอนคนไทยไม่สอน
กล้องวงจรปิดก็มีเขาคนไทยคำบ่สอนกับกฎหมายเขาก็เอาผิดจะผิดจะได้เอาเจ้าบ่สอน
เอาเบิ่งสิ
คนบ่สอนก็ผิดเด้
นะ เอาน้ำออกมา
แล้วก็นั่งอยู่ขอเงิน เขาหลบไปเรียบเลย
เบิดเวรเบิดกรรมเนาะ
จะไปเลยโทรแจ้งเลยเด้ กราบศพแบบขอโทษแล้วก็ขึ้นไปวัดเลย เขาเหม็นก็จะนานไปเห็นเราแบบยังไง
แล้ว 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 แล้วแล้ว
น้ำก่อน
ลิงคายกระเล็ม
พระกระสวดอยู่ บ่มีไผแล่นมาซอย
ลิงคายกระเล็มคายกระเล็มปุ๊บปุ๊บ
ตัวอย่างมาเบิ่งก็บ่ได้อิหยังนะ
เนี่ยมันคือหมาทำงาน
น้ำเข้ามา
เขาบ่ช่วยน้องคนเลยละ
แต่มาเขาบอกกิน
ผู้เหยียบกับผู้เฒ่าล่ะ อายุ เฮาเบิ่งกับเรา 50 ปลาย 50 60 เป็นอีหยัง
อีระโบ
เดี๋ยวคือเบิ่งผัดตกใจแล้วนะ ผักกระสวดเต้ คงกระยังเบิ่งเต้ ถ้าว่าเขาตกใจนะฮะ เบอร์ไฟมันบ่มีไฟถามเลยว่ะ โทรหาตำรวจโทรหาอีหยัง เขาจะบอกให้ อย่าเฮ็ดนะค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มา
เอากินบ่
แล้วมันจะขาวมือ
เอาน้ำไป
น้ำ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 
ดู
อยากกินกันกับหนักเย็นเด้
ใบข้าวฮ้อนๆแซ่บนะ ลูกปอกของเนาะ
จะไปดีไปสู้ก็บอก
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปเลยนะ
เฮ้ แม่โทรศัพท์นะ เอาไว้
ไปไปไป
อัน
ก่อน กินดี
สิมางงงง
ต้องบอกเขาอิ่มแล้ว
อืม
อิ่มแล้ว เอาทีละก็ไปอันใหม่ มือละ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ช่อง น้อง พาโชคเด้อพี่น้องสบายดี